ตอนบ่ายนะครับผม จะได้เข้าไปเตรียมของนะครับผม พี่ FC ทุกคน มากันจัดให้นิดๆหน่อยๆนะครับผม เดี๋ยวมีต่อนะครับผม ได้โอกาสเวลาหลายๆกว่านี้ก่อนนะครับ สิจัดให้มันอีก อีนี่นะครับผม เริ่มแล้ว ตะกี้เป็นอีแม่ ตอนนี้เป็นอีสางเขียวนี่ครับผม แต่ก่อนมุดอยู่ในฮู อิจฉาเขาหลาย ขึ้นไลฟ์สดนั่น บ่ได้เว้าหน่อยนึงก็เอาละ ให้กูเว้าจักหน่อยนึงก็เอาละ อีตู่อิจฉา เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวดอนก็ได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงแค่นี้ครับผม ไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเฮ็ดหยังอีสางเขียวนะครับผม อีห่านี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้ครับผม สวัสดีครับ
นู่นหัวหน้างานอยู่นู่นนะ ค่ะ มีทีมงานอยู่นะคะ หนูก็เลยออกมาเล่นนำเพิ่นค่ะ คุณแม่คือสิเห็นอีหยังต่างๆ นานาแล้วล่ะเนาะ ได้ยินแต่เสียงนะ ต้องเอาหูส่องแววเอานะ ได้ยินแต่เสียงนะคะ หนูก็เลยอยากออกมาเบิ่งค่ะ เบิ่งได้ส่ำนี้เนอะ ผู้ใดสิดราม่าอีหยังก็ตามค่ะ หนูอยากออกมา <laughs> คือสิบ่มีอีหยังเนาะ ฟังเสียงอะ อยู่กับ <coughs> เสียงเขาตัด คือจังเจาะนี่เนาะ เหมือนเจาะเนาะ เหรอ เหมือนเสียงในดินนี่ เหมือนเสียงสว่านลงในดินน่ะ ฟังดูแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดีย สวัสดีค่ะ มาเบิ่งท้องฟ้างามนะ บ่ค่อยได้ออกมาจักเทื่อ เพิ่งสิได้ออกมา ค่ะ ท้องฟ้าสวยนะหัวหน้านี่ พี่เดียได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงฟ้าร้องฟ้าคะนองนั่นไหม ค่ะ เสียงดังเนาะ
นะครับ เราไปใกล้ไม่ได้ มันเป็นเสียงสว่านเจาะ เออ เสียง คืนนี้น่าจะทั้งคืนนะฮะ นะ เออ คืนนี้น่าจะทั้งคืนก็ เราไม่เห็นอะไรนะครับ ก็ตรงนั้นก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายสีแดงๆ เห็นไหมครับ ป้ายสีแดงๆ เขาจะเขียนว่า
ห้ามถ่ายเหรอ
ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ เกลียดเขาไปแอบฟังเขาทำไม ไม่ได้เกลียด ไม่มีใครเกลียดครับ ผมรักจะตาย ไม่ได้มาแอบฟัง ยืนอยู่นี่ก็ได้ยินนะครับ ไม่ต้องไปแอบพี่ เรามาสังเกตการณ์นะ เรามาสังเกตการณ์นะ เรามาสังเกตการณ์เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้มีใครเกลียดนะครับ ไม่มีใครเกลียดสักคนเลย เรามาสังเกตการณ์ในการรื้อถอนพญานาคเฉยๆ ผมก็มาสังเกตการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ละนะ เออ เนี่ย เออ เกลียดค่ะ เออ ก็ตามนั้นแหละ ผู้ใดสิเกลียดสิซังกันมาเด้อ ข่อยพามาเบิ่งซื่อๆ ได้นี่ เจ้าบ่ได้ให้เจ้าเกลียดซังกันเด้ <laughs> เออใช่ไหมเออแล้วแต่แล้วแต่ โอเคนะ อยู่ใกล้มากครับอยู่ใกล้มากใกล้มากใกล้มากมากใกล้มากมาก
<laughs> เอาค่ะ
นะอยากเบิ้งเนาะ
ได้เห็นเนาะ
อยากดูก็พามาดูนะครับ แอบดูหรือคะไม่ได้แอบดูครับ <laughs> อยู่นี่ก็เห็นครับไม่ได้แอบเลย ก็มันอยู่ไกลอ่ะเราไปใกล้ไม่ได้ก็เป็นเขตเขาเนาะเราต้องให้เกียรติเจ้าของพื้นที่เขา เราก็พาทุกคนมาดูที่นี่แหละว่าเป็นประมาณนี้เขาก็มีการล้อมผ้านะครับหลายคนคิดว่าเป็นหมอลำนะครับขับรถผ่านมาไม่ใช่นะฮะ เขากำลังจะรื้อถอนนะครับองค์ปู่ปาปิก้านะครับออกจากพื้นที่ของการตรวจยึดของป่าสงวนอุทยานแห่งชาตินะครับนะ ก็เป็นไปตามศาลตัดสินนะครับตั้งแต่วันที่21นะครับนะ ก็ให้รื้อถอนนะครับถ้าเกิดไม่รื้อถอนก็จะมีการเข้าดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับก็เป็นไปตามนั้นแหละตอนนี้ก็ทำการรื้อถอนหลังจากที่ยื่นนะครับผมอุทธรณ์มานะครับตั้งแต่วันที่20พฤษภานะครับเดือนนี้ก็มิถุนาก็แสดงว่าเขาจะเลื่อนไปอีกประมาณ30วันก็ก่อนวันที่20มิถุนาก็ต้องรื้อถอนออกนะครับวันนี้ก็มีการดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะครับในการรื้อถอนองค์ปู่ปาปิก้านะครับเนาะรายงานกันให้ฟังป้าถอนแกมาก็เลยว่าพาป้าถอนบอกอยากดูก็เลยพามาดูนะครับ <laughs> น้าแหวงไปทางด้านทุ่งนาไม่หรอกครับพี่เขาไม่อยากให้ดูก็ไม่อยากให้ดูก็ดูแค่นี้ นะ งั้นไปนะไม่อยากดูเลยเนี่ยเดี๋ยวคุยกับป้าถอน <laughs> เอาเหรอ คุยกันไปคุยกันไปพาเดินเล่นแถวนี้แหละ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เนาะ ค่ะนับถือท่าน ก็ยังมาถ่ายสร้างนะข่อยไม่ได้ว่าข่อยบ่นับถือค่ะแต่ว่ามันก็คือที่เขาว่าให้แหละหนูก็บ่ต้องว่าเนาะค่ะต่างคนต่างก็เห็นกันอยู่สวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs> มาเที่ยวบ้านพ่อแบมแน่ อยากดูตอน ค่ะเดี๋ยวค่อยดู มาเล่นน้ำไม่แบมค่ะหนูก็เลยทายให้เบิ้งซะเอาอยากเบิ้งก็เลยเอาให้หนูทายให้เบิ้งหนูก็ทายให้เบิ้งไงหนูก็ไม่ได้ฝ่าฝืนเพิ่นได้ละหนูก็อยู่เป็นส่วนของหนูอยู่นะ ค่ะ แหม <laughs> ค่ะ เนาะเนาะ